มาเด้อพี่น้องเข้าป่าหาหน่อไม้นำกัน อากาศดีดีลมพัดอยู่วอยวอยวอย หน้าสด สดสดสดลาเบิ่งละวันนี่นะ ย่างมันบ่โอ้ยเว้าเรื่องเมื่อนี่ฟ้าวเมื่อขนาดเลย เออโอ้ย คนหิวเข่าวเลยนี่ พากันมาสองเอ้ยน้องแต่เศร้าๆพุ่นน้องชายหลาหิวเข่าวเลย ลงโทษคนบ่ฟ้าวให้คนเมื่อ สิออกเมื่อแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ได้พ่อแกล้งแล้ว อีต้นน้องชายหล่า หิวเข่าว เอื้อยก็หิวเข่าวพอพากันมาตั้งแต่เช้า <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เข้าป่าหาหน่อไม้นำกันเด้อ คนผู้หนึ่งอยากกินข้าวแห้งแล้วอยากเมื่อป้าเอื้อยแล้วพุ่นนะ หยุดนะเธอ ถ่าเอื้อยก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆ บ่มาฮ้องเพลงอยู่ไทยติครับไปจ้าอยากไปอยู่แต่ว่าตอนนี้ยังไปบ่ได้เพราะว่า ประเทศเพิ่นยังบ่เปิดเนาะ หน่อไม้ยังมีเสยมีหลายเลยแหละพอได้แกงอยู่ คักแท้แนวนี้นะมามาไอแอ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่ <laughs> สดสด สดสดจากกอเลยเจ้า สิออกเมื่อเด้อ ระวังเจองูเด้อ <laughs> บ่ค่อยมีดอกจ้า อยู่นี่บ่ค่อยมีงู อยู่ไสเนาะเอ้ยละน้อยอยู่บ้านดงเห็นจ้า เกาะหนังเกาะซีนเก็บ เย้ ตบมือ ผู้ลังคนก็หิวเข่าวยังเมื่อป้าเอื้อย มาแต่เช้าคุณ เนี่ย เจ็บปวดรวดร้าวน้ำมันปัก <laughs> สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อละน้อยพามาบูปลาหาหน่อไม้มื้อนี้ พอดีแกงแซ่บแดงน้อยๆน้อยๆน้อยๆ จะเป็นตากล้องต้องเป็นให้มันเที่ยงๆสิ สิจ้างเป็นตากล้องส่วนโตนี่ อ่านคอมเมนต์พร้อม เพิ่นว่าอีหยังก็ตอบเพิ่น ช่วยกันทำมาหากินสิว่าให้น้องชาย เอา ไปทิมไม่ขออีกแล้วโอ้ เกาะแล้วแล้วก็ทิมเลย โอ้ตาย ทิมซะอันนี้เอาไปนี่ซะ มานี่ก่อนมาพี่น้อง ทำโทษเป็นชายหลานมันบ่กล้าทำมันกินเขา ข้าวต้มมาเลยเด้ยังไม่ได้กินอย่างเลย อ่านแม่เพิ่นคอมเมนต์มาเท่าไหร่ ฮะ
ไม่บิน
บุมบัมบัมอยู่น้องชายกันดิ เพิ่นคอมเมนต์มาเท่าใดก็อ่านแน่เพิ่นสิว่าสิคุย อึบอึบอึบ หน่อไม้หน่อไม้ เดี๋ยวเขาสิออกเมื่อเพิ่นยังเห็น หลายเอ้ย เอานี่ เขาสิออกเมื่อเพิ่นยังเห็นกัน เห็นบ่แน่ เห็นหน่อไม้บ่พี่น้อง หน่อไม้บ่เห็นเห็นละน้อยบ่ ไม่ติดปุ๋ย ปีนก็เด้อบัดนี้เด้อ ขออนุญาตโอ้อนุญาตปีนก่อน มันเอายาก นี่ดินี่ก็แม่นนี่ นี่ก็เอาได้นี่ค่ะ น้องชายก็บ่ตอบคอมเมนต์เพิ่นเนาะ โอ้ย เข้ามาในพี่เพิ่นบ่เห็น เอาจับไปนะ หน่อไม้สดๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจออเดอร์มาได้เด้อ ออเดอร์หน่อไม้ มันเกาะผมยาว คุณเหยียบหน่อไม้อยู่น่ะ ตกไปทางนั้น ตกไปทางนั้นแล้ว อ้าว ตกไปทางนั้นบัดนี้ สิได้บุกป่าแล้ว โอ๊ย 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 You not yet sleep, honey. ຍັງບໍ່ນອນຢູ່ປານນີ້ ຜູ້ຊິນອນນີ້ ຮະ. ໂອ້ຍ ມາເບິ່ງສະພາບ. <laughs> ຖາມວ່າອາຍບໍ່? ອາຍ. <laughs> ແຕ່ກໍຈັກຊິອາຍໄປເຮັດຫຍັງເນາະ ອາຊີບເຮົາມາແຕ່ນ້ອຍພຸ້ນນະ. ອັນນີ້ແຫຼະລ້ຽງເຮົາແຕ່ນ້ອຍຈົນໃຫຍ່ນະ. ຕອນຍັງນ້ອຍນີ້ໄປນີ້ບໍ່ໃສ່ເກີບພຸ້ນແຫຼ້ວ ປະຕີນຍ່າງເລາະປ່າ. <laughs> Beautiful. <laughs> Beautiful, yeah, I beautiful. <laughs> ຜົມນີ້ນະມັນຟູ. <laughs> ພໍແລ້ວ ເຕັມກະຕ່າແລ້ວ ຊິອອກເມືອແລ້ວ ພໍແກງແລ້ວລະ ພໍດີລ້ຽງເບິດບ້ານໄດ້ຢູ່. ມາເດີ ຜູ້ໃດຢູ່ດົງເຫັນຕອນນີ້ ມາກິນແກງໜໍ່ໄມ້ເດີ ສົດໆເລີຍ ຫາກໍປີນລົງມາເມື່ອກີ້ນີ້. ພຸ້ນ ໄປປະແລ້ວ ນ້ອງຊາຍໜີປະແລ້ວ. ໃຫຍ່ແທ້ໃຫຍ່ວ່າ ອ້າວ ຂໍອາໄສນີ້. ນີ້ເຂົາຢູ່ໃສວະ?
ນ້ອງຊາຍກໍໜ້າອາຍກ້ອງ ໜີປະລະ. ຄວາຍຢູ່ໃສ? ອີພໍ່ເອົາຄວາຍມາຜູກຢູ່ພີ້ຫວາ? ນ້ອງຊາຍວ່າໄປຍ້າຍຄວາຍກ່ອນເດີວ່າຊັ້ນ. ພໍ່ເອົາຄວາຍອອກມາຜູກຢູ່ທົ່ງນາ. ມູນມໍລະດົກແມ່ ມີຄວາຍຢູ່ໂຕໜຶ່ງ. ເພິ່ນບອກວ່າ ຈົ່ງຄວາຍໄວ້ໃຫ້ຫຼານ້ອຍໄປແຕ່ງເອົາຜົວວ່າຊັ້ນ. <laughs> ມີດກໍເຂົ້າເຂົ້າ ໂອ້ <laughs> ສະພາບເບິ່ງກໍບໍ່ໄດ້. ເປັນຕາມ່ວນແທ້ໜໍ່ໄມ້ວ່າຊັ້ນ ມ່ວນ ຫົວຫຍຸ້ງຫົວຫຍອງຢູ່ ໜາມປັກໜາມແທງ. ໄປ ເຊົາແກງແລ້ວລະ ກຸ້ມເບິດບ້ານແລ້ວ. ນີ້ເດ້ ເຄິ່ງກະຕ່າຢູ່ ພໍແກງຢູ່. ໄປ ເມືອບັດນີ້ ພໍແລ້ວ. ນ້ອງຊາຍກຳລັງຍ້າຍຄວາຍຢູ່ ພໍ່ເອົາຄວາຍມາຜູກ. ຫຼາຍ ມັນໃກ້ຮົ່ມແດ່ເດີລະ ມັນໃກ້ຮົ່ມແດ່. ນີ້ແຫຼະຊີວິດແທ້ໆ ຊີວິດອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍຂອງຫຼານ້ອຍລະນີ້ນະ. ອັນທີ່ເຫັນໄປງານຮ້ອງເພງນັ້ນກະຊີວິດຈິງຢູ່ ແຕ່ຄວາມເປັນຈິງແລ້ວກໍນີ້ແຫຼະ ສິ່ງທີ່ຢູ່ໃນສາຍເລືອດ. ຍາມຢູ່ໃນເມືອງກໍໄດ້ກິນຢູ່ອັນແຊບ ອັນແນວເຮົາບໍ່ເຄີຍໄດ້ກິນເນາະ ແຕ່ນ້ອຍເນາະ ເຫັນແຕ່ໃນໂທລະທັດ. ແຕ່ສຸດທ້າຍແລ້ວກໍຍັງຄິດຮອດອັນນ່າ ແກງໜໍ່ໄມ້ ປົ່ນກະປູຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ນີ້ນະ ຜັກຂະແຍງ ຜັກຂະແຍງ ເອີ ຫ່າແດກ ຕັກກະແຕນບິນຕຳຕາ. <laughs> ไปซะ ดอกผักขะแยงงามงาม ผู้ใดสนใจอินบ็อกซ์มาเด้อ สิเอามาฝาก <laughs> เอาผักขะแยงมาใส่แกงหน่อไม้ก่อน หอมดอกผักขะแยงยามฟ้าแลงค่ำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าฮ้องหวนหวน เขียดโมเขียดขาคัน เหมือนหมอลำพากันม่วน เมฆดำลอยปั่นป่วน ฝนตกมาสู่อีสาน มาเด้อ มาเก็บผักขะแยง หอมแท้ใดพี่น้องเอ้ย บ่ได้เว้าเล่นใด หอมหอม หลายจ้า มันอยู่กลางทุ่งนาเด้ หลายแท้หลายว่า <laughs> หอม ไป เมือแกงหน่อไม้สู่พี่สู่น้องกินอยู่บ้าน มาเด้อ ผู้ใดอยาก ผู้ใดอยู่ใกล้ มากินแกงหน่อไม้นำหล่าน้อยเด้อ บ้านตะบองเพชร บ้านตะบองเพชร เมืองอาดสะพังทอง แขวงสะหวันนะเขต ไปบ่ฮอดจอดบ่ถืกก็มาดงเห็นโลด เอ้า ล่า เอาควายไปผูกอยู่ไสล่ะ บักหมาน้อยนะ เอ้า <laughs> หาน้องบ่เห็น เอาควายไปผูกไสนี่ ไปไกลแท้ เออ หญ้าทางดัง หู โอ้ คือจูงไปไกลแท้ คือบ่ผูกแถวนี้ คือเอามันไปไกลแท้ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แดดแฮง แบตโทรศัพท์ ถ่านโทรศัพท์ก็สิเบิด <laughs> เดี๋ยว บัดแกงหน่อไม้สุกแล้ว บัดแกงหน่อไม้สุกแล้วก็สิ ไล่อีกเทื่อนึง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องมายาม กินข้าวฮ่วมพา ประมาณเที่ยงๆ ตอนนี้จักโมงล่ะ ตอนนี้ก็ 9 โมงล่ะ เที่ยงๆ จักหน่อยสิมาไลฟ์อีก เบิ่งบรรยากาศการกินข้าวฮ่วมพานำกันพี่น้องหลายคน เต็มก้องกะลางเลยแหละ ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย อยากอายสภาพเจ้าของ อายอยู่เด้ เห็นว่าก็ดีเนาะ <laughs>